สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันพุธที่ห้า กรกฎาคมนะครับตามกันต่อครับสำหรับหวยฮานอยนะครับฮานอยวันพุธวันนี้เด่นไปที่สามกับเก้านะครับผม มากับสอง แปด ศูนย์ ห้าครับ สามารถสามเก้าครับสามสองครับสามแปด สามศูนย์ สามห้านะครับผม เก้ามาเก้าสองครับเก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าห้า หลักร้อยนะครับ สี่ครับ สี่สามเก้านะครับสี่สามสอง สี่สามแปด สี่สามศูนย์ สี่สามห้า สี่เก้าสองครับสี่เก้าแปด สี่เก้าศูนย์ สี่เก้าห้านะครับ สามชุดเน้นไปที่สามเก้านะครับสามสองแล้วก็เก้าสองครับ สามตัวชุดเน้นนะครับหลักร้อยสี่ก็สี่สามเก้าครับสี่สามสอง สี่เก้าสองสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันพุธครับขอให้โชคดีครับ